ผู้ชมคะเรามาถึงที่อำเภอเชียงคานในวันนี้เมื่อช่วงเช้าค่ะเราได้มีการตักบาตรข้าวเหนียวนะคะซึ่งที่นี่จะมีการใส่เฉพาะข้าวเหนียวในช่วงเช้าค่ะและหลังจากนั้นก็จะมีการจัดสำรับอาหารคาวหวานพร้อมดอกไม้ไปทำบุญกันที่วัดอีกครั้งหนึ่งนะคะและตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดศรีคุณเมืองค่ะได้ร่วมพิธีทำบุญเข้าพรรษาด้วยแล้วก็มีการผูกข้อต่อแขนเป็นลูกเป็นหลานชาวเชียงคานกันด้วยนะคะโดยวันนี้ได้รับเกียรติจากนายกเทศมนตรีตำบลเชียงคานค่ะแนะนำคุณหลงแก้วนิรันดร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ร่วมในการผูกข้อไม้ข้อมือกันไปแล้วนะคะมีความหมายยังไงคะ
ครับ ครับในเรื่องของการผูกไอ้ข้อไม้ข้อมือนี้เป็นการบายศรีสู่ขวัญซึ่งเป็นประเพณีของถ้าพูดจริงๆมันเป็นของชาวอีสานซึ่งการผูกข้อต่อแขนนี่เป็นการให้เกียรติ
ค่ะ
เป็นการให้ความสุขซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ให้ความรักใคร่ซึ่งกันและกันครับผม
ค่ะ มีการให้พรกันด้วยนะคะระหว่างร่วมพิธีแต่ว่าวันนี้ที่มาถึงเนี่ยเป็นวันเข้าพรรษาพอดีค่ะถ้าจะได้สังเกตเรียนรู้เรื่องของอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีด้วยเนี่ยของที่นี่มีเอกลักษณ์ยังไงคะ
ครับผมครับ ครับผม ครับผม คำโบราณเขาก็เรียกคำว่าฮีตสิบสองคองสิบสี่ที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติกันตลอดเวลา
ค่ะ
วันนี้ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษาก็เป็นหนึ่งในฮีตสิบสองคองสิบสี่ที่เราปฏิบัติวันนี้เดือนนี้เข้ามาเราจะต้องได้มาเข้าวัดทำบุญกันโดยการมีการถวายเทียนพรรษาเปลี่ยนผ้าน้ำฝนปัจจัยทายทานแล้วก็ร่วมทำบุญใส่บาตรกันครับ
ค่ะ อืมเรียกได้ว่าวิถีชีวิตเนี่ยยังคงรักษาแบบดั้งเดิมเอาไว้นะคะ
ครับผม ครับครับ ครับผม
ถ้าจะศึกษาเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตเข้าไปให้ลึกซึ้งของชาวเชียงคานเนี่ยมีลักษณะยังไงคะ
ชาวเชียงคานเราเป็นคนเรียบง่าย
ค่ะ
พื้นเพก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรรมแบบกลางๆมีการผสมผสานในเรื่องของการค้าขายทำไร่ทำนาเพราะมันอยู่ติดริมน้ำโขงความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารขาดไม่ได้คือการต้องปลูกข้าวต้องทำข้าวเพราะงั้นคุณจะมีจะจนคุณจะอยู่ที่ไหนถึงเวลาคุณจะต้องมาทำนาเสร็จแล้วเก็บข้าวไว้ในยุ้งเพื่อจะเอามาไว้บริโภคส่วนอาหารก็ลงหาตามแม่น้ำโขง
ค่ะ หาได้ง่ายด้วยอยู่ใกล้ๆตัวแล้วก็ดีต่อสุขภาพยังไงบ้างคะอาหารของคนเชียงคาน
ครับผมหาได้ไงครับครับ ใช่ฮะ อาหารไม่ว่าผักไม่ว่าหน่อไม้จะเป็นในเรื่องคล้ายๆกับเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ในครัวเรือนนี่จะมีกระถางปลูก ต้นหอมต้น ตะไคร้ต้นในสะระแหน่อะไรไว้ไว้บริโภคเอง
ค่ะ อืม
จะทำกันมาในลักษณะนั้นบ้านที่ติดริมโขงก็ส่วนใหญ่พอ หน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวก็จะลงไปปลูกผักกันอยู่ริมน้ำโขง
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้สารเคมีอะไร
อืมและเท่าที่สังเกตเนี่ยแม้ว่าเชียงคานนั้นจะไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ว่า ไปทางไหนเนี่ยก็เจอวัดเต็มไปหมดเลยเป็นส่วนหนึ่งในวิถี
คนที่เนี่ยเป็นคนที่ โดยโดยสำนึกเป็นคนชาวพุทธทั้งหมดแล้วก็เมื่อก่อนนี่พระยิ่งเยอะกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับปัจจุบันนี้ก็ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างก็คนก็เข้าไปทำงานทางข้างในมากกว่าวัฒนธรรมส่วนหนึ่งก็ของเราก็คือได้หายไป
ค่ะ
เมื่อก่อนโบราณเท่าที่ผมเป็นเด็กโตขึ้นมานี่ตื่นตีสี่ตีห้าต้องมา เขาเรียกนึ่งข้าวข้าวเหนียวเตรียมไว้ใส่บาตรพอพระตื่นเช้ามาพระมาใส่บาตรเสร็จ พระท่านก็กลับวัดเราจะมี ญาติโยมส่วนหนึ่งนี่คือมารออยู่ที่วัด ในวัดก็อาจจะมีหน่อไม้บ้างอะไรบ้างก็หักเอาเก็บผักเก็บนั้นมาทำไอ้สำรับให้กับพระสงฆ์อีกทีนึง
อืม ค่ะ
ครับ
ก็มีทั้งเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยแล้วก็กิจกรรมประเพณีต่างๆที่หลายอย่างเนี่ยยังมีเรื่องของความสนุกสนานและความเป็นชุมชนมีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพจิตของคนที่นี่ยังไงคะ
ครับ ครับ เน้นหนักที่ทางทางทางวัดนี่แหละครับ
ค่ะ
เราจะเข้ามา ในวัดกันหนึ่งก็มาร่วมกันทำสำรับถวายพระสงฆ์ตั้งแต่เขาเรียกฉันเช้าแล้วก็มาเพล ครับแล้วก็มาร่วมกันทำความสะอาดวัดอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะอย่างปัจจุบันของของผมที่ผมทำอยู่ตรงนี้ก็คือทุกวันที่สิบห้า
ค่ะ
ของเดือนเราจะทำเข้าวัดทำบุญกัน
ค่ะ
แล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกันครับก็เป็น ส่วนหนึ่งที่จะทำให้มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยพบปะกันให้ข้อคิดเห็นซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้จิตใจ เบิกบานเกิดความสามัคคีเพราะว่าการที่มาทำบุญทุกสิบห้าค่ำนั้นไม่ใช่ว่าจะมาทำบุญตักบาตรตอนเช้าอย่างเดียว
ค่ะ
ก็เพิ่นจะได้คนผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าแม้กระทั่งเด็กนี่แม้กระทั่งเด็ก
ค่ะ
เพิ่นก็จะจูงลูกจูงหลานมาแต่งขามาก็จะมาจำพรรษาอยู่ในวัดก็เป็นหนึ่งวันหนึ่งคืน
ค่ะ
ผมเชื่อแน่ว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนนี้จะเป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนแห่งครอบครัวที่อบอุ่นและแน่นแฟ้นครับ
ค่ะแต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาท่องเที่ยวศึกษาศิลปวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ชมธรรมชาติด้วยการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากๆเนี่ยทำให้วิถีบางอย่างของเราเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
ครับผมครับ ครับ ก็ก็ก็มีบ้างฮะแต่ว่า จริงๆแล้วตรงนี้ตั้งแต่เริ่มการรณรงค์การท่องเที่ยวซึ่งจริงๆอ่ะผมทำมานี่ก็ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วตั้งแต่ผมเป็นสจอะไรต่ออะไรมาเราระวังตรงนี้มากในเรื่องที่เขาจะมาเปลี่ยนแปลงวิถีของเรานี่เพราะฉะนั้นการที่เขามานี่
ค่ะ
เราพยายามที่จะให้ความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวว่า
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้คืออะไรอะไรอย่างสมมุติเรามาถึงนี่อาจจะพักที่ไหนอะไรต่ออะไรนี่เราจะ พยายามแนะนำให้ทางพวกโฮมสเตย์พวกอะไรเขาแนะนำว่า คุณต้องการลักษณะอย่างไรจะอะไรต่ออะไรต้องพูดคุยกันให้เข้าใจก่อน พอมาถึงในเรื่องของความเป็นอยู่ความกินอยู่นี่ เราก็พยายามแนะนำว่าไม่ใช่ว่าที่เขาโปรโมทออกไปว่ามาแล้วต้องมากินปลาไอ้น้ำโขงปลาเนื้ออ่อนปลาชั้นดีอะไรต่ออะไรแต่ต้องดูด้วยว่าราคา
อืม
อย่างขนมจีน ข้าวปุ้นน้ำแจ่วที่คนเขาพูดกันบอกว่า แพง
ค่ะ
ตำซัวแพงอะไรต้องเข้าใจฮะเราต้องสอบถามก่อนที่เราจะสั่งมาทานกันเพราะว่าอย่างปลาน้ำโขงนี่เป็นปลาที่ปัจจุบันนี้ เราจะต้องได้นำเหมือนกับนำเข้าอ่ะเพราะเอามาจากไอ้ฝั่งนู้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งราคาถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ประมาณกิโลสี่สิบห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้สี่ร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ทีนี้ปลากิโลหนึ่งมันอย่างมากก็ได้สองสามชิ้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเนี่ยตัวหนึ่งแล้วก็อย่างขนมจีนน้ำแจ่วเนี่ย คนไม่เข้าใจสั่งขนมจีนน้ำแจ่วถ้วยหนึ่งแต่พอไปเจอนี่อยาก เครื่องในบ้างอะไรบ้างชี้ชี้ชี้แต่ความจริงก็ขายเป็นชิ้นก็เลยมันก็ว่าแพงแต่ความจริงต้องทำความเข้าใจ
อืม ค่ะ
ครับตำซัวเหมือนกันมันก็จะมีเขาเรียกว่าตำซัวทะเลตำซัวอะไรเนี่ยก็ต้องดูให้ดีครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในในส่วนเปลี่ยนแปลง มันก็มีบ้างแต่ปัจจุบันที่ผมเข้ามานี่ประมาณหกเดือนผมเรียนว่าเราพยายามเอาสื่อเอาอะไรเข้าไปอย่างน้อยๆก็สิบห้าค่ำ
ค่ะ
เราได้มีการพูดคุยกับชาวบ้านพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่มาเจอกันบอกว่าเนี่ยท่านมาเที่ยวโอเคเราก็แนะนำแนะนำแนะนำเพราะตอนนี้ผมกำลังให้ ทางกองเลขาผมนี่พยายามทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวก็คือการใส่บาตรข้าวเหนียวอยากให้เป็นข้าวเหนียวจริงๆ
ค่ะ อืม
ไอ้ส่วนในอาหารก็ขอให้ใส่ถุงให้มิดชิดให้ดีหรือไม่งั้นก็คุณใส่บาตรข้าวเหนียวเสร็จแล้วคุณก็ตามไปที่วัด
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะได้ดึงคนเข้าวัดด้วย
ได้คงรูปแบบเดิมไว้ให้มากที่สุดนะคะแล้วก็เป็นห่วงอีกนิดนึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเมื่อมีคนเข้ามามากๆต้องพยายามจัดการยังไงคะ
ครับ ครับ ผมก็มาเริ่มดำเนินการโดยการที่ว่าลอกคลองบ้าง
ค่ะ
เพิ่มการเก็บขยะเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งเมื่อก่อนขยะของเชียงคานนี่ก็ประมาณตันกว่าอะไรแต่เดี๋ยวนี้มันสามตันกว่าต่อไปอนาคตผมจะแยกขยะจากในหมู่ในในบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงชุมชนจากชุมชนถึงจะไปถึงเทศบาลแล้วก็ลงที่ทิ้งขยะแล้วก็จะแบ่งเป็นส่วนๆแต่ละส่วนนั้นเราก็จะแยกไว้ว่าเออส่วนนี้เป็นส่วนของการแยกขยะส่วนนี้เป็นการเผาขยะส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำปุ๋ยอีกส่วนที่เหลือในบริเวณที่เป็นภูมิทัศน์ทั้งหมดผมจะทำจัดให้เป็นที่ท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อที่จะรักษาความเป็นชุมชนดั้งเดิมของเชียงคานไว้ก็อยู่ที่สำนึกของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับผม ครับครับ ครับผมครับ
มากันถึงที่นี่แล้วค่ะอยากให้คุณหลงแนะนำนิดนึงว่าจะไปดูไปชมอะไรกันได้บ้าง
เราวางรูปแบบของการท่องเที่ยวนั้นเราวางไว้ทั้งจังหวัดเริ่มต้นคือเราตั้งศูนย์ของเราไว้ที่มราชภัฏเลยเป็นศูนย์การท่องเที่ยวศูนย์วัฒนธรรมต่างๆนักท่องเที่ยวเข้าไปเราจะมีบรรยายสรุปต่างๆให้ฟังแล้วให้ท่านเลือกว่าท่านจะไปอำเภอไหน
ค่ะ
เชียงคานนี้เราเริ่มจากราชภัฏมามันก็จะมาที่ บ้านนาอ้อ บ้านนาอ้อนั้นก็เป็นโซนของอำเภอเมือง จากนาอ้อมาก็เข้าสู่เชียงคานก็คือสะพานไอ้บรรทัด ออกจากนั้นมาเราก็จะมาที่ บ้าน ไทยดำบ้านนาปนาดออกจากไทยดำมาเราก็จะมาที่นาซ่ามาดูผีคดน้ำพอนั้นก็มาเข้าเชียงคานมาเข้าเชียงคานเสร็จเราก็จะจุดของเราก็คือจะมาลงที่วัดสันติ
ค่ะ
จุดนั้นแล้วก็จะมีศูนย์การท่องเที่ยวเราอยู่นั่นก็จะมีมะกุเทศน้อยจะมี ทางเทศบาลอะไรไปช่วยบรรยายสรุปอะไรให้ดูว่า
ค่ะ
มาถึงเชียงคานแล้วคุณจะเที่ยวแบบไหน
ค่ะ
ขี่จักรยานหรือจะเดินหรือจะอะไรแล้วก็จะแนะนำถ้าถนนคนเดินก็ถนนริมโขง ช้อปปิ้งในเรื่องของ อาหารการกินบ้างอะไรต่ออะไรบ้างแล้วก็จะไปชมดูบ้านไม้อะไรต่ออะไร
ค่ะ
ถนนศรีเชียงคานนี่เราก็จะทำเป็นรูปในรูปว่าเป็นเมืองใหม่ เป็นลักษณะเมืองใหม่ผสมผสานในด้านของวัฒนธรรมเก่าพอหลังจากเที่ยวเชียงคานเราพอสมควรแล้วท่านจะออกไปข้างนอกก็ต่อไปก็คือแก่งคุดคู้
ค่ะ
ภูควายเงินทางด้านเหนือก็จะไปพระใหญ่ที่จุดที่ของเรา
ค่ะแต่ว่ากิจกรรมหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากเวลาที่คนมาเชียงคานแล้วนะคะพลาดไม่ได้เลยก็คือการขี่จักรยานชมภูมิทัศน์ต่างๆที่เชียงคานนี้นะคะรวมไปถึงการไหว้พระเก้าวัดด้วยเดี๋ยวจะได้พาคุณผู้ชมไปชมนะคะตอนนี้ขอบคุณคุณหลงมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ